Okay, she got, she keep crying every single night. And I don't like
บายเอาฮัลโหลสวัสดีครับผม สวัสดีครับ พวกเราอยู่ในรายการ หาผู้สมัครในการแสดงนะจ๊ะ ซึ่งผมต้องการคนแสดงด่วนๆใช่ไหมครับคุณนักแสดงเก่า ก็นั่นแหละครับว่ามีคนคนหนึ่งที่แบบหายไปครับ ก็คือ คนที่แบบนักแสดงเก่าอีกคนหนึ่งอ่ะเขาลาออกครับ ก็เพราะว่าเขาไม่มีเวลาในการแสดงครับ แล้วเครื่องเขาก็มีปัญหาแล้วด้วยครับ ก็แค่นั้นแหละครับ เสียนักแสดง แต่ฉันมีนักแสดงเพิ่ม <laughs> ตั้งสามคนเพิ่มมาสำรวจรอบๆนะครับพี่น้อง โอ้โห ว้าว แค่เราเดินมา เดินมาแบบนี้ แล้วก็ออกเลยครับ แค่นี้แหละ ดูสภาพครับ นี่คือทางเข้า แล้วก็จะมีนักแสดงเข้าครับ เขาเข้าด้วยเขาเข้าด้วย ว้าว ต่อแถวครับ ต่อแถวครับ มีอีกคนครับ แล้วอีกคนล่ะครับ ก็ ก็เขาอะได้บ้านขายยังไงล่ะ เอาเหรอครับ โอ้โห เข้าเลยสิ โอเค เร็ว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 ตาแกแล้ว ลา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 แล้วจะได้ก็เข้าครับ เข้าทางนี้ แล้วก็เอาประตูเครื่องนี้บัก แล้ว เออ ออกสิ ออก ออก เฮ้ยทำไม เร็ว เฮ้ย เสียเวลาของประตูทำไม ว้าว เสียเวลา แล้วคุณก็จะอยู่ตรงนี้ครับ คุณแมทน้อยครับ คุณเตรียมพร้อมหรือยังครับ เตรียมพร้อมครับ โอเค จง เปิดประตูได้ เปิดได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่มันประกวด ประกวดอะไรนะ The Masked Singer ชัดๆ เฮ้ยเรามานักนักแสดงไปไม่ใช่มา The Masked Singer มาร้องเพลง ก็ คุณเข้าเพื่ออะไรครับ ก็ ก็ผมไม่มีอะไรทำอ่ะ วันวันๆสร้างแบบน่าเบื่อ เอาง่ายๆมันน่าเบื่อ มันน่าเบื่อ แล้วคุณมีคู่ติดตามกี่คนล่ะ หนึ่งร้อยหกครับ โอเค งั้นคุณทานได้ ขอบคุณครับ เร็ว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  ลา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 ต่อไป ไปได้ เปิดเลย ตืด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  เปิดสิตืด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 อ่ะอ่ะ สวัสดีครับผม ผมขอเข้านักแสดงใหม่แล้วคุณเข้าเพื่ออะไรครับ ก็ว่าผมอยากดัง เออคำถามนี้ น่าจะ อยาก แล้วคุณ จะเป็นลูกทีมยูทูบเบอร์ไหมครับ หรือคุณได้แสดงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่แต่คุณจะพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะ เออ ครับ ได้ ได้อยากดังใช่ไหมโอเค เข้าได้ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลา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  ต่อไปอีกคน ต่อไปคนสุดท้าย ซึ่งสมัครโดยที่คุณไม่ได้เห็น เปิดได้ สวัสดี คุณชื่ออะไรครับปุ้ยสี ว่าผมได้รู้ชื่อ ทุกคุณแล้วนะครับ เอาล่ะ ปิดสิ แล้วคุณเตรียมพร้อมที่จะเป็นกลุ่มลูกทีม ยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ เออลืมเพราะอะไรด้วยถึงเข้าถึงเข้า ก็เพราะว่า เรา เรานั้นจะเอาเงินไปช่วยแม่รักษา ปุยสีเนี่ยคุ้นคุ้น เพลง ปุยสี ปุยสีถูกใจไหมล่ะ ทำไมต้องร้อนดือ โอ้ทำไมอ่ะ กูแค่ร้องหยอกหยอกดูเป็นผู้หญิง ทำไม
มันมันมัน ฮัลโหลข้าว
เน่เน่เน่ อะไรเหรออะไรเหรอ ฉันมีประวัติมาว่า วันนั้นจะทำการบ้านตลอด ประวัติมีอยู่ว่าเขามีแฟนชื่อโหน่ง ซึ่งเขานั้น ได้เลิกไปแล้วก็ว่าแฟนตัวเองนั้นขี้เกียจ เอ้างั้นเหรอใช่ แล้ว แล้วเขาก็เลย เขาก็เลยแบบบอกว่าไอ้น้อง ไปไปทำงานเร็ว เรา แล้วก็แบบทะเลาะกันหนักหน่วงคือขั้นระดับอัลติเมท ซึ่งเขาจะข้างว่างแบบ สั่งให้ทำการบ้านหมดเลยนะเพื่อน นายจะรับทีมนี้เลยเหรอรับสิ แล้วไม่มีลูกทีมนะ เออระวังนายโดนทำงานบ้าน ทั้งทีมเลยนะ โอเค ต่อต่อต่อครับ ก็ ก็แค่นี้ ได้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  นี่ นี่นะทีมนี่เด้อ ลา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  นี่ใครจะเป็นหัวหน้าทีมเนี่ย ก็ ผมเองครับ ประชาธิปไตยไม่กลาง โอเค ผมเลือก คุณแมทภูมิ ผมเลือกคุณแมทก๊อต ผมเลือกคุณแมทก๊อต หนูก็เลือกคุณแมทก๊อต แล้วคนสุดท้าย ผมเลือกคุณแมทก๊อตครับ โอ้โห แกเป็นหัวหน้าทีม เชียร์เรากันหน่อยเร็วชัยโย ชัยโยโฮฮิวชัยโยโฮฮิวชัยโยโฮฮิว ปะ กลับกันเถอะ กลับสิ กลับเขามีกฎ